สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official พี่น้องค่ะเอาจนแบบสอดแจ้งจางปางพี่น้อง
เดี๋ยวไอ้แล้วเมียน
<laughs> พี่น้องหมวยเงยหน้าขึ้นดู
ขอโทษค่ะช่วงนี้ไม่สวยค่ะ
นะนางเอกมิวสิกเพลงแม่ ตอนนี้นะคะพี่น้องค่ะแต่ละแผนกแต่ละแผนกด่ากงตากล้องเวทงเวทีกะกำลังเก็บคงเก็บของ <laughs> เก็บสิ่งเก็บของโอ้ยเก็บของพี่น้องจะได้เดินทางกลับสารคาม สอดแจ้งจางปางพี่น้องเอ้ยสุดยอดหลายสวัสดีตอนเช้าค่ะคุณแม่ สุดยอดสุดยอด สอดแจ้งเลยบ่แม่ สอดแจ้งจางปรางมาจ้าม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 า
กาแฟดิ นะ กาแฟมาแจกดิ
บ่อันนั้นอันนี้ถุงอัน ของ แม่เป็นจังไดแต่งตัวสิได้ออกฉากได้ออกน้ำมูบ่
โอ้ยได้ไปฉากเดียว เมีย
ฉากใดล่ะ ฉากขอดสิแกล้งหรือว่าฉากอันนั้นอันใด
เออเมียเหมือนกับเขาแต่งหน้า
ดีใจบ่สิได้กลับบ้านแล้ว
กลับยังครับเอากลับก็มือเดียว
บ่ได้กลับไปต่องานเลยเตะ
บอกไปพักอยู่คืนนึงพุ่นละ ค่อยไป
ดีใจบ่ ดีใจสิได้กลับบ้านแล้วเย่เย่เย่คิดฮอดบ้าน <laughs> เอา ไปกอฮอดเป้ากางเกงกับของเนาะโอ้ตะเงิดหลาย สุดยอดจริงๆทีมงานกองถ่าย ทีมงานผู้กำกับก็สุดยอดค่ะ เดี๋ยวไปถามคุณหมอแล้วก่อน ยกโป้แถมก้อยให้เลยนะคะทีมงานสุดยอดจริงๆ
มากนะครับ
สุดยอดมากเหนื่อยไหมคะ
โอ้ผมสงสารทีมงานมากกว่าครับแล้วก็ทุกคนของสาวเพชรบ้านแพงครับน่าจะเหนื่อยกว่าผมอีก ทำงานกันเต็มที่มากเลยครับผม
เราต้องเพื่อความปังของมิวสิกเพลงค่ะ
ครับ
ค่ะ สุดยอดมาก
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เริ่มตั้ง หนูเห็นตั้งแต่
7 โมงเช้า
10 โมงเช้าคุณหมอสุดยอด
คุณหมอ
เอาเหมือนคุณหมอได้ล่ะ
หมอ
ใส่แว่นตาเหมือนคุณหมอในที่เขาแสดงตลกแหม
หมอตรวจครรภ์นะผม หมอโจหมอโจ
อ่ะเป็นยังไงบ้างให้สัมภาษณ์ก่อน
ครับ
ให้สัมภาษณ์ก่อนอยู่ได้ร่วมงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเป็นยังไง
ครับผม สนุกครับทุกคนน่ารักแล้วก็ให้ความร่วมมือ ในทุกๆอย่างดีมากครับรักสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
ได้ยินข่าวว่าบอสโจก็ ซอดแจ้งด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม <laughs> พี่โจก็กลับไปแล้วครับ
ทุ่มเทกับมิวสิกเพลงนี้
ครับผม
มากมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สอดแจ้งสอดแจ้งงาน
สอด แจ้งครับ
สอดแจ้งเป็นงานในคิวกลางวันไอ้ตั้งแต่เย็นค่ำจนถึงเช้าครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรากะว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นหรอกเราน่าจะเสร็จงานแล้วแต่วันนี้สอดแจ้ง
ค่ะ
พระอาทิตย์ขึ้นยังไม่เสร็จเลยครับ
อย่า <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นแต่เรา
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่
หยิบแว่นตาดำแทบไม่ทัน
<laughs> เดี๋ยวนี้ตามองตาแต่ละคน หวานแล้วเหมือนจะหลับแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเอ็นลงแล้ว
อันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ตาหวานนะ
ค่ะ
หวานเลยครับ
มันหวานเอง
หวานแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้
ครับ
ขอบคุณครับ
กำกับทุกๆคนด้วยเมื่อคืนนี้ ยอมรับสปิริตแต่ละคน ช่างไฟ
ครับผม
หนูไปจับดูขาตั้งอันนั้นน่ะตั้งไฟน่ะ
อ่า
ประมาณสัก10 โลได้นี่แหละ
อ่า
ยกไม่ขึ้นเลยโอ้โอ้ตายแล้วถ้าให้หนูยก
ยกช่างไฟยกขาครับผม
ฮะ
ยกช่างไฟหรือยกขา
อยากยกช่างไฟไหม
ทีแรก ก็จะว่าจะยกช่างไฟแหละพอดีเห็นขาช่างไฟแล้วไม่ยกเลย <laughs> หนักเกิน <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้ปัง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 ค่ะ เอ้า แล้ว มีคนให้กุญแจหรือยังหนูลืมเอากุญแจให้นะ <laughs> นุ่นแม่บ้านไหม
อ๋ออ๋อเดี๋ยวไปนอนสักตื่น
ไปนอนสักตื่นเดี๋ยวหนูเอากุญแจบ้านให้ก่อนเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องค่ะ สุดยอดจริงๆสุดยอดยกโป้แถมก้อยอีกทีมงานหนึ่งเป็นจังไหนคุณพี่
โอ้ยมวยหลาย
มอยลายแท่
ครับ
หามาแต่ซุมแพอันนี้มาแต่ทรายเนี่ย
มาแต่ปากเกต
<laughs> เป็นคนแถวได้
คนกรุงเทพนี่ล่ะ
อ๋อคนกทม
ครับ
<laughs> อยู่โดนปนายอยู่จากปี
โดนเติบ
<laughs> โอ้อุปกรณ์เยอะมากเนาะนี่หนูจะพูดให้ฟังเมื่อคืนนี้นะ หนูไปยกขาตั้งกล้องดูประมาณ10 โลหนูยกไม่ขึ้นแล้วหนูเลยกระวางเลยพวกพี่ทำไมยกได้อ่ะ
เอาไปนั่งมาเนี่ย
ฮะ
เอาไปนั่งมา
เอาไปยังยายคอยเอาไปต่อแต่อยู่นั่นคอยก็ยากอยู่ เออ พี่น้องค่ะเหล็กเตละทอนบ่แม่นเบาๆเด้อพี่น้องอ้อย <laughs> หนักแฮง อันนี้ทีมงานกองถ่ายอะไรคะนี่ อ๋อกองถ่ายภาพยนตร์ ถ่ายนงถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์ถ่ายได้หมดสุข ทุกอย่างนะฮะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไป
อัน ที่แรกนึกว่าแม่นสิบ่สอดแกงบ่นี่
สอดแจ้งโคโล
สอดแกง โอ้ หลายอย่างปานนั้นเนาะ
หลายอย่างครับหลายอย่าง
จ้าพญาลี่แล้วนอนไปพญาลี่อะไรอะไร เดี๋ยวพี่น้องแม่นางตองอูเห็นนางเอกมิวสิกแล้ว ช่องตอนจบ ช่องตอนจบ ได้ยินข่าวว่าสิมาใส่มงใส่ไม้อีหยัง อะไรมาใส่ไม้อะไรพูดให้ฟังเล่าก่อน
เขาใส่ให้ไง เขาใส่
ได้พูดอะไรไหม
เยอะแยะเลย
พูดอะไรเยอะแยะน่ะพูดกี่คำ พูดว่ายังไง
ก็ดีกว่าเดินถือชุดเดินไปเดินมา
<laughs> อ
แล้วไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
ย่ามาว่านางเอกเขาเป็นนางเอกหัวม้วนนะ
หัวมวนกับสร้างงาน
เออ
ปอบ
คอยได้มากินยาพาราเลยเมื่อคืนนี่
โอ้ภาษางาน
ปวดบีแข้งแม่ กาแฟ3 ปองซอยบ่ได้เนาะ
เรียกตลาด
<laughs> โอ้ย เมื่อยหลายเมื่อยหลายย่างกลับไปย่างกลับมาลบไปลบมาอยู่ ดีใจไหมคะที่ได้เป็นนางเอก ของ มิวสิกเพลงของเวียงนฤมลที่ออกมาใหม่ของค่ายแกรมมี่โกลด์ ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะแต่ว่าคนถือกล่องคือห้องบ่ดีใจนำเขาบูลลี่เฮ้า
ทำไมไม่ดีใจคะอุ๊ยตายแล้วไม่ใช่ว่าบูลลี่นะคะมันก็เป็นตามความจริงนะคะ
เขาบูลลี่เฮ้า กระดาเฮา
<laughs> ปวดหัวเรื่องอะไรคะ
เพลงบอกกูด
ทำไมทำเพลงไม่กูด
ฟังบ่ออก
<laughs>
บอกกูดนะเพลง
เออต้องมาฟังเพลงที่เราถ่ายเมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสอเขียนคิวหลุดมือ
เพราะมากมือ <laughs> เออ
มวย ใจสิขาด
ค่ะ เมื่อคืนนี้เป็นจังไดค่ะได้ บริจาคเลือดไปจากปลูกคะ
บ่นะ
ยุงลายบ่
บ่มีจ้า
ไม่มีหรอ
พอรับ
<laughs> ทีมงานบ่หลับบ่นอนกับทีมงานเกกก่อนกับซอยกัน ช่วยกัน ทางด้านเวที ทางด้านจอทางด้านอย่างซอยกันให้ ทันเวลา จะได้เดินทางกลับบ้านพักผ่อน ขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับจาก FC ส่งกำลังใจมาให้เยอะมาก เมื่อคืนนี่คันแม่นมีเวลา ถ่ายคลิปให้ FC แฟนคลับก็อยากถ่ายอยู่ อยากไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่แต่ว่าก็เราก็ต้อง อันนี้ช่วยงาน ดูแลงานแล้วก็เบิ่งเทค การออกฉากแต่ละฉากแล้วก็ ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนอะไรยังไง ก็เลยบ่ได้ถ่ายแต่ก็ขอโทษขออภัยแต่ว่า FC แฟนคลับก็ส่งกำลังใจมาให้หลายหลาย ขอบคุณกำลังใจจาก FC ที่ส่งมาให้ ทีมงานสาวน้อยสู้ๆเด้อ ถ่ายวิดีโอเพลง บอดกระทั่งคืนเลยค่ะ บอดพ่อแหลม เพื่อจะให้ มิวสิกวิดีโอเพลงออกมาสมบูรณ์แบบแล้วก็ปังโปโลเย ทีมงานก็จัดเต็มเลยน้องๆนางแดนทรงแดนเซอร์ ทีมงานตากล้องสุดยอดมาก กับบรรยากาศเก็บเวทีหรือเวทีก็สิไปพบพ้อกัน งานเจ้าภาพที่สารคาม พักผ่อน ปาด สุบตาขึ้นมาย่างแต่เช้าแต่สุบตาได้หลับได้นอนไปสุบตา
ว้ายนอนอย่างเดียว
เต้
ได้รับบทบาทนี่ไหม มันว่าบทบาทมาให้ก็คือว่าให้นอน
<laughs> บทบาทให้นอน
นอนจากสุดๆเลย ตื่นตี 5กว่า 6 โมงเพิ่นยังได้ถ่ายกองถ่ายท่านแล้วอยู่
จ้า
ได้เป็นได้บทบาทหยัง
เอาบทบาทยาง
เตี้ย
ยางอยู่เบิดคืน
มาขึ้น
ย่าง คิดว่ากินกาแฟสามป๋องยังว่า
มันก็ย่างมัน
เออ
ว่าตัวก็ได้บทบาทดีเลย
ก็ได้บทบาทย่างก็ย่าง เก็บสิ่งเก็บของเก็บนั่นเก็บอันนี้อยู่ด้านหลังเวทีนั่นแหล้ว
เออ
เออ บ่ค่อยได้เว้าดอก
เวลาเฮาก็สิได้ไปพ้อกันอยู่บ้านโพน
เออ
ทางเจ้าภาพ
บ้านโพนนี่มื้ออื่นเนี่ยเนาะพ่อเนาะ มื้ออื่น อ่ะ พี่น้องติดตามเด้อ อ่ะ พ่อปิดคลิปให้หล่าแน่
สำหรับมื้อนี้เฮาก็เดินทาง
จ้า
ปิดบ่
ปิดให้แน่พ่อ เฮ็ดจังใดพ่อ เฮ็ดจังใด คนคือเบิ่งพ่อหลายแท้
ปิดแม่ก็เอามือจิ้มจิ้ม
โอ้ โอ้ย คนละปิด
โอ้
เว้าบอกเอฟซีนะ มื้อ เออ
มื้ออื่น บ้านโพนทอง ตำบลหนองซอเชียงยืนเด้อ ไปพ้อกัน สำหรับคลิปช่องตองอู ก็ฝากช่องน้อยๆ ช่องน้อย
ๆ ช่องเนี่ยน้อย
ๆ ช่องน้อยๆ นำครับ ฝากติดตามทุกช่องนั่นแหละ
ค่ะ จ้า
Official
จ้า
ครับ ติดตามแล้วก็เบิ่ง สิได้เบิ่งไอ้การเคลื่อนไหวในวง
จ้า
คือตอนนี้เหลือแต่ช่องตองอู ช่องอื่นเพิ่นหนีหมดแล้ว แขวนไม่ได้ครับ ทุกช่องไปอาดลาด เพราะว่าแต่ละช่องนอนหลับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้ช่องตองอูก็เก็บตก
จ้า
เก็บเวทีให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เอา
จ้า
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้อง
จ้า ขอบคุณ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับแฟนหมอลำ พ้อกันใหม่คลิปหน้า แม่นางตองอูขอลาไปแล้ว ทุกๆคนพ้อกันใหม่บ้านโพน พุกมื้ออื่นพ้อกันจ้า
มื้ออื่นครับ
สำหรับคลิปนี้ไปละจ้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆจ้า สวัสดีค่ะ